วันนี้ยายประคองจะเสนอเมนู ผัดเผ็ดปลาบึกนะคะ ก็สิมีหอมค่ะพริกแห้งค่ะแล้วก็อีหยังอีก
เทียม เทียม
กระเทียม อันนี้มีแค่นี้ก่อนใช่ไหม นี่นะคะยายประคองเสกกับข้าวให้กินค่ะ วันนี้เราจะทำคลิปยายประคองทั้งวันนะคะ
บ่ซื้อเบียร์มา บ่ซื้อเบียร์มา
มื้อแลงมื้อแลง
ไปซื้อเบียร์ บีเสียกับบีเตอร์หัวกับอิหยังอ่ะ อิหยังกับอิหยังวะ บีเสียเนาะ
ปอกกระเทียมลงไปจ้ะเอาเผ็ดๆนะคะ เพราะว่า
แซ่บ
เพื่อความแซ่บความนัวค่ะ
ที่แรกว่าสิเฮ็ดไปเลยไข่ใส่
ตำให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็จะตะไคร้ใส่นะคะ เอาทีละอย่างค่ะ
ไปเฮ็ดงานกับพ่อมันอยู่ไส
ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ให้มีรสชาติเผ็ดนะคะเราบ่ใส่ตะไคร้นะคะ
ถ้าผ่าเครื่องเขียนง่ายกว่าดิ
หั่นพริกชี้ฟ้านะคะ
อันนี้แหละ จั่งซี้แหละ
แรก
อิหยัง
นี่นะคะ หั่นทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ พริกชี้ฟ้าเพิ่มรสชาติแซ่บค่ะ พริกไทยนะคะ นี่ค่ะเด็ดใส่เลยค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็ขิงกระชายนะคะ หั่นเรียบร้อยบ่ได้เฮ็ดหาซื้อมาค่ะ อันนี้ปลาจ้า
เนื้อปลาบึก
ปลาบึกปลาบึก
หั่นเรียบร้อย
ฮะพ่อใหญ่เฮ็ดเอา
หั่นเรียบร้อย
ว่าเฮ็ดน้อย
ตั้งกระทะค่ะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงไปนะคะ
ๆไม่กินก๋วยเตี๋ยวกัน เนื้อปลาบึกลง
ปลาลงนะคะ
เนี่ยกำลังมันสิเหลือบ ใส่พริกก่อน ใส่บางอย่างหลายเลย
บ่หมดกินก่อน กิน อะทับปี
เอาน้ำมา ไปใส่น้ำล้างครกนะ ไม่พอเลย น้ำล้างครกเนี่ยลง น้ำล้างครก
เอาน้ำนะคะ เอามาลงค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ
ฝาหม้อปิดให้มันเดือด ให้เนื้อปลามันสุก
ฝาหม้อบ่ค่ะ ปิดฝาหม้อลงไปค่ะ นี่รอสักพักหนึ่ง
ผัดไปก่อน
หม้อเดือดแล้วนะคะ
ผงปรุงรสนิดหน่อย
รสดีค่ะ
ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ตักใส่หม้อเลย เวลาใส่น้ำปลาก็เทเข้าไปก่อนนะครับ
ปลา เมื่อสักครู่เป็นน้ำปลา
แต่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
ผงชูรส น้ำตาลค่ะ 1 ช้อน
ใส่ไปดิ
ซอสหอยนางรม 2 ช้อนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ
เหนียว เนื้อปลาบึกมันสามารถคนได้ เนื้อปลาบึกมันคนได้ จะไม่เละ
ปิดฝา สุกได้ที่ค่ะ
ลงเลย
กิ่งกระชายลงไป กิ่งกระชายหั่นนะคะ แล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้ มีพริก ใบมะกรูด
พริกสด ค่ะ พริกแดง แล้วก็พริกไทย พริกไทยพริกไทยอ่อน
พริกไทย คนให้เข้ากันค่ะ เป็นอันจบนะคะ ว้าว
ถ้าใครชอบใบโหระพาก็ใส่ได้ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
เรียบร้อย
มันละวุ
โอเค